โอเคครับ เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สตัวนี้นะครับ ก่อนแพ็ค จะส่งให้ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อน พลาสติกต่างๆแกะออกได้หมดเลยครับ แล้วก็กระดาษที่หุ้มอะคริลิกแกะออกได้เลยครับ กระดาษหุ้มอะคริลิกต้องแกะก่อนใช้งานนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่โดนความร้อนและความชื้นจะทำให้แกะออกยากมาก และอาจจะทำให้แกะออกไม่ได้ ตัวนี้เป็นสูตรนะครับ เดี๋ยวจะส่งไปกับเครื่อง ใส่ไปไว้ให้ในหม้อนะครับเอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลย เดี๋ยวจะส่งให้ทีหนึ่ง มาดูการทำงานมอเตอร์ครับ มอเตอร์ใช้งานได้2ระบบ ไฟบ้านใส่สีดำเส้นนี้ครับ เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้าน ส่วนแบตเตอรี่จะมีใส่พ่วงชุดนี้ให้ แดงบวกดำลบ เวลาใช้งานก็มาเสียบตามสีตามขั้วครับ ไม่ใช้งานก็ถอดออกไปเลย อีกฝั่งหนึ่งก็มาคีบที่แบตเตอรี่แดงบวกดำลบใช้แบต 12 โวลต์นะครับ ลูกเล็กขึ้นไปใช้ได้หมด แบตเตอรี่ซีเรียสอย่างเดียวคือห้ามสลับขั้ว ถ้าสลับขั้วช็อตทันที สวิตช์จะเป็น3 step ตรงกลางคือปิดครับ ถ้าเคาะมาขวามือแบบนี้ อันนี้คือระบบไฟบ้าน mark การกวนรอบที่เหมาะสมจุดสีดำหมุนมาให้ตรงกันครับ ใบพัดสแตนเลสกวนนิ่งครับ มอเตอร์ปรับกวนเร็วได้ ไฟแสดงสถานะสีแดง ถ้าเป็นแบตเตอรี่เคาะมาซ้ายมือครับทำงานแล้ว แค่นี้ การล้างทำความสะอาดนะครับ ดึงสลักตัวนี้ออกแยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดา ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟห้ามล้างน้ำ ทางร้านรับประกันให้1ปีครับ จุดนี้มีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลย หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้วทางเครื่องล้างน้ำได้เลยครับ หม้อก็เปิดล้างเหมือนภาชนะทั่วไป สกปรกมากๆก็ใช้ฝอยเหล็กขัดครับ ตัวเครื่องหัวแก๊สสแตนเลสใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำนะครับ เน้นเลยว่าแรงดันต่ำเท่านั้น แรงดันสูงห้ามใช้เด็ดขาด เดี๋ยวในคลิปที่ส่งให้จะมีบอกว่าแรงดันสูงกับแรงดันต่ำต่างกันยังไง แล้วก็ที่สำคัญหัวแก๊สต้องสะอาดนะครับ เวลา ทำความสะอาดเครื่อง ตัวเครื่องใช้ฟองน้ำแล้วก็สไลด์ก็พอ ส่วนหัวแก๊ส ถ้าสกปรกมากใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลยครับ ขัดให้สะอาดถ้ามีสิ่งสกปรกครับ ถ้าเปื้อนมีคราบสกปรกคราบดำจะทำให้เปลวไฟเป็นสีส้มสีแดงได้ แล้วก็ความร้อนจะตกลง ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุดนะครับ เห็นไหมว่าขยับได้ เวลาใช้งาน ก็คือเปิดช่องสุดแบบนี้ กด ไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าครับ กรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุดนะครับ จะเป็นไฟลอยๆแบบนี้ สังเกตง่ายๆเลย แล้วก็ก้นหม้อจะดำ หมุนช่องอากาศเปิดให้สุดจะได้ไฟเปลวไฟสีฟ้าแบบนี้ครับ ใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อนะครับ ป๊อปคอร์นสำคัญเลยว่าไฟแรงไม่ไหม้ ไฟอ่อนไหม้ เน้นเลยว่าใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อครับ โอเคครับ